อันนี้นะกากหมู ถ้าเขาลอยขึ้นมาแบบนี้ ก็คือว่าใกล้แล้ว แต่ก็ยังบ่ทันได้จ้ะ แค่ใกล้เฉยๆ ยังไม่ได้ที่ กล้องก็สิบ่นิ่งเลยพี่น้องใส่มือ
หญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอลหรือหญ้าหวานอะไรก็ไม่รู้แหละไอ้น้อย
นี่นะคือใกล้แล้ว แต่ก็ยังบ่ทันได้อะนะแค่ใกล้เฉยๆใส่ชั่วโมงหนึ่งก็ครึ่งพุ่นเด้ กว่าสิได้นี่ รอบแรกเด้นั่งเหลืออีกรอบสองค่ะ เพราะว่า ถ้าทำบ่อันนี้ก็สิบ่กรอบมันนะ กว่าจะถึงลูกค้า ของเราสดใหม่ทุกวันนะ มีออเดอร์ก็ทำจ้ะ ต้องใส่ฟืน ถ้าใส่แก๊สแบบมันสิร้อนนะแหม เพราะว่าเราทำนาน นานมาก หม้อหนึ่งเนี่ยชั่วโมงหนึ่งก็ครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งเฉพาะไอ้นี่ชั่วโมงครึ่ง
เออ
น้ำหนัก15น้ำหนัก
น้ำหนัก15 กิโล
15 กิโล
ต่อชั่วโมงครึ่งนั่นน่ะ
ไฟเนี่ยเรากะเอาไฟเราคำนวณความร้อนองศาฟาเรนไฮต์ไม่ได้ เพราะว่าเราใช้เตาฟืน แต่ว่าตัวเนี้ยประมาณ1 ชั่วโมง 20 1 ชั่วโมง 30 นาทีโดยประมาณ นะ ใช่ไหม
ใช่
นี่คือ นี่พิธีกรผู้ดำเนินรายการนะคุณจะได้ความรู้จากเรามากมายนะ <laughs>
อันนี้เตาอะไรเตาอะไร
ฮะ เตาอั้งโล่เตาฟืน
ถ้าอีกเตาแบบนึงไม่เอาใช่ไหม
ฮะ เตาอะไรวะ อีกแบบ
เตา
เล่นมุกไม่นัดเลยนะ
<laughs>
โอ้เหนื่อย
เตาแบบของพี่เขาขายได้ไง
โอ้
เอ่ยชื่อพี่เขาไม่ได้ไง
เอ้ยอีกเจ้าหนึ่งไม่เอาไม่เอายังไม่ดี
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฮ้อนได้แม้โทรศัพท์ซูมเข้าใกล้ก็ฮ้อน สงสารโทรศัพท์เนาะ เสร็จเรียบร้อย
ได้แล้วชุดหนึ่ง
ใช่ เรียบร้อยแล้วชุดหนึ่งได้อีกชุดหนึ่ง ภูมิใจนำเสนอเพิ่นนะ แซ่บอร่อยอย่าบอกไผ มันสิเบิดไว
ว่า เขาบอกผู้อื่นก็บ่ได้แล้ว ชิมได้ปะ
กินได้ ไม่ได้หวง
เย็นไหม
อยากหน่อยๆนะพี่น้องมันจะกรอบ ขอยว่ารอบนี้เขาบ่เฮ็ดใหญ่แฮง
ฟินบ่
กินเลย
อร่อยมาก
อร่อยไหม
แซ่บแซ่บเลย กรอบ กรอบ
ความนัวก็พอดีเด้นี่ เฮ็ดแต่ละเทื่อสิ อันนี้นะกากหมู ถ้าเขาลอยขึ้นมาแบบนี้ ก็คือว่าใกล้แล้ว แต่ก็ยังบ่ทันได้จ้ะ แค่ใกล้เฉยๆ ยังไม่ได้ที่ กล้องก็สิบ่นิ่งเลยพี่น้องใส่มือ นี่นะคือใกล้แล้ว แต่ก็ยังบ่ทันได้อะนะแค่ใกล้เฉยๆใส่ชั่วโมงหนึ่งก็ครึ่งพุ่นเด้ กว่าสิได้นี่ รอบแรกเด้นั่งเหลืออีกรอบสองค่ะ เพราะว่า ถ้าทำบ่อันนี้ก็สิบ่กรอบมันนะ ก็จะถึงลูกค้า ของเราสดใหม่ทุกวันนะ มีออเดอร์ก็ทำจ้ะ ต้องใส่ฟืน ถ้าใส่แก๊สแบบมันสิร้อนนะแม่ เพราะว่าเราทำนาน นานมาก หม้อหนึ่งเนี่ยชั่วโมงหนึ่งก็ครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งเฉพาะไอ้นี่ชั่วโมงครึ่ง
เออ
น้ำหนัก15น้ำหนัก
น้ำหนัก15 กิโล
15 กิโล
ต่อชั่วโมงครึ่งนั่นน่ะ
ไฟเนี่ยเรากะเอาไฟเราคำนวณความร้อนองศาฟาเรนไฮต์ไม่ได้ เพราะว่าเราใช้เตาฟืน แต่ว่าตัวเนี้ยประมาณ1 ชั่วโมง 20 1 ชั่วโมง 30 นาทีโดยประมาณ นะ ใช่ไหม
ใช่
นี่
อือฮึ
นี่คือ นี่พิธีกรผู้ดำเนินรายการนะ คุณจะได้ความรู้จากเรามากมายนะ <laughs>
อันนี้เตาอะไรเตาอะไร
ฮะ เตาอั้งโล่เตาฟืน
ถ้าอีกเตาแบบนึงไม่เอาใช่ไหม
ฮะ เตาอะไรวะ อีกแบบ
เตา
เล่นมุกไม่นัดเลยนะ
<laughs>
โอ้เหนื่อย
เตาแบบของพี่เขาขายได้ไง
โอ้
เอ่ยชื่อพี่เขาไม่ได้ไง
เอ้ยอีกเตาหนึ่งไม่เอาไม่เอายังไม่ดี
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฮ้อนหลายแม้โทรศัพท์ซูมเข้าใกล้ก็ฮ้อน
นะ
สงสารโทรศัพท์เนาะ เสร็จเรียบร้อย
ได้แล้วชุดหนึ่ง
ใช่ เรียบร้อยแล้วชุดหนึ่งได้อีกชุดหนึ่ง ภูมิใจนำเสนอเพิ่นนะ แซ่บอร่อยอย่าบอกไผ มันสิเบิดไว
ว่า เขาบอกผู้อื่นก็บ่ได้แล้ว ชิมได้บ่
กินเด้อ